สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถเหล็ก Majorette รถที่ผมนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ลาย Raptor จะเป็นคันที่มีรายละเอียดเยอะที่สุดในหมู่ของ Raptor นะครับ ก็ให้ดูรายละเอียดภายนอกกันก่อนเลย
Okay.
ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมใช้ไมค์หนีบปกเสื้อในการอัดเสียงนะครับ ถ้าไม่ชอบหรือว่าเป็นยังไงก็บอกคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเค ให้ดูกันไปแล้วเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยเห็นเป็นอย่างแรกก็คือโลโก้นะครับ เป็น F O A D Ford มันมืดอะทำไงดี วัตถุเป็นสีขาวนะครับ มันเลยมืดก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับสักครู่นะครับ ไม่โฟกัสเลยทีนี้ อ่ะอ่ะอ่ะประมาณนี้ครับผม อย่างที่เห็นอย่างแรกก็คือโลโก้ Ford ไม่ใช่โลโก้ครับ เป็นฟอนต์เขียนมาก็คือ F O R D นะครับ F O R D ก็ Ford เนาะ แล้วก็เป็นไฟ เป็นไฟวาดนะครับ ไม่ใช่ไฟพลาสติก ถัดขึ้นมาจากฝากระโปรง เอ้ย ถัดขึ้นมาจากด้านหน้าก็ก็จะเป็นฝากระโปรง ก็จะเป็นลายแบบเลอะโคลนๆเนาะ เส้นสีดำนะครับ แล้วมีเขียน B U I B U L เอ้ย B U I L T แล้วก็เป็นโลโก้ Ford T U E T O U G H อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของฝากระโปรง ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะเป็นลายโคลนที่แบบเลอะนะครับ รายละเอียดดีมาก เนี่ย จะเป็นลายโคลนเหมือนแบบสาดลงมาแล้วมันก็เป็นเส้นออกไปนะ เป็นธรรมชาติของมันเนาะ สวยมากๆเลยคันนี้ กระบะสายลุย แล้วก็ด้านข้างนี่ Raptor R A P T O R แล้วก็เป็นลายเลอะโคลนอย่างฝากระโปรงและหลังคา แล้วก็เป็น B อะไรเนี่ย แบบแบบฝากระโปรงตรงนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็เปลี่ยนเขียนว่า Powered by Majorette อ่า Majorette นะครับ อ่ารายละเอียดดีนะคันนี้ เขียนมีโลโก้ Ford ด้วยนะครับ ข้างๆ ตรงแถวๆแคปหลัง Ford Ford Performance เนาะ น่าจะใช่นะครับ รายละเอียดสองข้างก็น่าจะเหมือนกัน อ่า อ๋อ ตรงซุ้มซุ้มล้อหน้านะครับ ก็จะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เขียนติดไว้ น่าจะทั้งสองฝั่งเลย อ่า ใช่ครับผม ทั้งสองฝั่ง ประมาณนี้ครับผม ส่วนของกระบะหลังเนี่ยก็จะเป็นเรียบๆไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นซุ้มล้อที่ให้นั่งอะไรต่างๆเนาะ ประมาณนี้ เป็นรถสองประตู แล้วก็มีแคบหลังนะครับ สำหรับเจ้ากระบะคันนี้ ส่วนของด้านหลัง เขียนเป็นอ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford นานมืดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวหาจุดโฟกัสก่อน โอเค เขียนว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford เป็นโลโก้อยู่ตรงกลางแล้วก็ Raptor ด้านท้ายเนี่ยก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมาก เป็นแล้วก็เป็นไฟวาดนะครับ รายละเอียดไม่มีอะไรเยอะแยะ แล้วก็มีพ่วงลากจูงไว้ให้เนาะ นี่ไว้ลากจูงกับรถบ้านหรือว่าพอเอามาถ่ายรูปอะไรก็ได้
Okay.
อ่ะ หมดไป อ่า มาดูกันที่ใต้ท้องนะครับ ปั๊ม Majorette สกรีน บี เค สองเก้าศูนย์สี่หนึ่งเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้รหัส reference สอง สองศูนย์หนึ่ง ซี สเกลอยู่ที่ หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง Made in Thailand Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ โฟกัสหน่อย โอเค หมุดมีหมุดเดียวอยู่ด้านหน้า แล้วก็เป็นตัวล็อกอยู่ด้านหลังนะครับ
Okay.
ตัวรถเป็นเหล็ก แล้วก็ส่วนของพื้นฐานรถจะเป็นพลาสติก ล้อพลาสติก กระจกใสๆเป็นพลาสติก ประมาณนี้ครับผม รถคันนี้ผมเคยรีวิวไว้ในแกะกล่องรีวิว อี พี ไหนสัก อี พี หนึ่งนะครับ แต่ อี พี นั้นมันไม่ละเอียด ผมก็เลยนำมารีวิวในวันนี้อีกที ความยาวอยู่ที่อ่าเก้าเซนอ๋อ แปดจุดห้า นะครับ แปดจุดห้า มันรวมเจ้าตัวพ่วงที่ลากจูงด้วยเนาะ ความกว้างนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซน ความสูงรวมรวมล้อเนาะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เซน
Okay.
อ่า น้ำหนักยังไม่แน่ใจครับ แต่เดาได้ว่าไม่น่าเกิน หกสิบ กรัม แต่ถ้าผมมีตาชั่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ